ภายในงานกัลยาณมิตรศิริรัตน์กล่อมรอดเป็นผู้แทนสาธุชนจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำอาราธนาศีล สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และนั่งสมาธิ รวมถึงได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตหล่อเทียนพรรษา เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ รองรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จากนั้นเป็นพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคล โดยผู้แทนสาธุชนได้รับแผ่นเทียนรัตนมงคล แล้วนำแผ่นเทียนรัตนมงคล ใส่ลงไปในภาชนะหลอมแผ่นเทียน ซึ่งแผ่นเทียนที่ทุกท่านได้รับเป็นแผ่นเทียนรัตนมงคล ที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับผู้มีบุญทุกท่าน ที่จะได้มาร่วมกันหล่อเทียนพรรษามหามงคลในปีนี้ ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้หลอมแผ่นเทียนรัตนมงคล ลงในแท่นหล่อเทียนพรรษามหามงคลเป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยผู้แทนสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษา โดยมีกัลยาณมิตรมาลี หันษาจารุพันธ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรวิไลพรมาแพ้ว เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวิไลกูล โพชัยยา เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้พระครูวิเทศจินดาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเดนมาร์ก ได้เมตตาเทศสอนธรรมะ พร้อมทั้งแจ้งข่าวสารงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนที่จะถึงนี้ เพื่อเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระ และถวายเทียนพรรษากันครับ